สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถืออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นมือถืองบประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ที่น่าสนใจมาก ๆ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่คือ Infinix HOT 50 Pro Plus นั่นเองครับ รุ่นนี้แม้ว่าจะไม่รองรับ ห้าจี แต่เทคโนโลยีต่างๆ น้ำหนักแล้วก็การให้สิ่งต่างๆ ของมือถือตัวนี้ เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ราคาจะเป็นอย่างไร และฟีเจอร์ของมันนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็มาดูกันเลยสำหรับคนที่อยากดูแกะกล่องเราได้แกะกล่องไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็ไปรับชมได้ทางด้านบนนี้ได้เลยครับ สำหรับในเรื่องของดีไซน์นะครับ Infinix HOT 50 Pro Plus ห้าจี นั้นจะมีหน้าจอขนาดใหญ่บิ๊กบึ้มนะครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ และหน้าจอตรงนี้เป็น ทรี ดี Curve สังเกตก็คือขอบนั้นนะจะมีการไหลในด้านด้านข้างค่อนข้างเยอะนะครับ โดยครอบด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ความละเอียดของหน้าจอนะครับคือ Full เอช ดี นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยทีเดียวพร้อมกับ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ความสว่างอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นิต ถือว่าสว่างพอสมควรเลยทีเดียวครับ มาพร้อมกับด้านหน้านะครับ ก็จะมีกล้องความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลมาให้นะครับ ก็ถือว่าค่าจอนั้นค่อนข้างที่จะมีความละเอียดดีพอสมควรเลยทีเดียวครับ ด้านข้างนะครับของ Infinix HOT 50 Pro Plus นะครับ ก็จะมาพร้อมกับความโค้งมนทั้ง สอง ด้านนะครับ ดังนั้นนี่ฝั่งนี้ก็เลยจะไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย แต่ทางด้านบนนี้นะครับ จะมีไมโครโฟนมาให้หนึ่งจุดนะครับ และลำโพงจุดหนึ่ง แถมตัวนี้นะเป็นรุ่นเดียวของในตระกูลนี้ที่ได้รับการปรับแต่งระบบเสียงโดย เจ บี แอล นะครับ เป็น เจ บี แอล Dual Speaker ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ มีปุ่ม power นะครับ พร้อมกับปุ่มเพิ่มระดับเสียงนะครับ capture หน้าจอ สอง ปุ่มนี้หรือว่าจะใช้การปัดหน้าจอก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ โดยเราจะมาเปิดเลยว่าช่องนี้จะสามารถเพิ่มได้ไหม จิ้มซิมผ่านฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นไมโครโฟนนะครับ แล้วก็เรามาดูกัน ถ้าใส่ซิมนะครับ ก็จะเป็น Dual SIM แบบนี้นะครับ และด้านหนึ่งนั้นก็เป็นตัวของใส่ micro SD ได้เช่นเดียวกัน เวลาเอาซิมออกต้องระวังนะครับ เพราะว่าซิมจะปลิวได้ นอกจากนี้นะครับ ทางด้านข้างนี้ก็จะมีไมโครโฟนครับ ยู เอส บี Type C ลำโพงมาให้ครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ก็เรียกว่าออกแบบเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ โดยมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับทั้งหมดสามตัว และก็มีการล้อมรอบนะครับ ตัดขอบที่เงางามมากๆ ทำให้ดูมีราคามากขึ้นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูสเปคกล้องกันว่าสเปคกล้องของ Infinix HOT ห้าสิบ Pro Plus นั้นนะจะมีสเปคเป็นอย่างไร กล้องหลังของ Infinix HOT ห้าสิบ Pro Plus นะครับ ตัวหลักจะมีความละเอียดที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีระบบ พี ดี เอฟ นะครับ มาให้พร้อมกับตัวของชิ้นเลนส์ทั้งหมด หก ชิ้น รองรับรูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด ครับ กล้องตัวที่สองเป็น Depth นะครับ ก็จะมี ระยะความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเซนเซอร์ ที โอ เอฟ พร้อมกับ แอล อี ดี Flash โดยรุ่นนี้นะครับก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้สุดๆนะครับ ทางด้านหลังนะครับอยู่ที่ ทู เค นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่ประมาณหนึ่งเลยครับ สำหรับในเรื่องของการจับถือนะครับ ด้วยน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัมเท่านั้น ทำให้ในเรื่องของ น้ำหนักตัวเครื่องถือว่ากำลังดีใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็บวกกับหน้าจอแบบ ทรี ดี Curve อย่างนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะ เรียกได้ว่าขัดใจกับคนที่ไม่ชอบจอโค้งนิดหน่อย แต่พูดเลยว่ามันทำให้หน้าจอสวยขึ้นและมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
สำหรับ Infinix HOT ห้าสิบ Pro Plus นะครับ ก็ผ่านการรับรองในการกันน้ำแบบ ไอ พี ห้าสิบสี่ แล้วก็มีการทดสอบทำให้สามารถที่จะเล่นเกมโดยแม้กระทั่งมือเปียกกับการไปกินข้าวหรือไปกินอะไรมือแบบเลอะๆก็ยังสามารถเล่นเกมได้อยู่ครับ
ระบบปฏิบัติการของ Infinix HOT ห้าสิบ Pro Plus นะครับ ก็มาพร้อมกับระบบการชื่อว่า เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชัน สิบสี่จุดห้า นะครับ ก็แน่นอนครับ พอมันเป็นในยุคของ เอ ไอ แล้วครับ มันก็ต้องมีลูกเล่น เอ ไอ มาใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่ไปดูลูกเล่นตรงนั้น เรามาดูกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็เรียกว่าเมนูต่างๆนั้น ก็ยังคงเป็นเหมือนกับมือถือ Infinix แล้วก็ ในเครือของเขานะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันมาก แล้วก็ลูกเล่นต่างๆยังคงใช้งานได้ง่ายอยู่นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับลูกเล่น เอ ไอ นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจะมีทั้งหมด เอ ไอ เป็น Creation นะครับ แล้วก็มีสามารถที่จะใช้งานกับ เอ ไอ Live นะครับ ก็คือเป็นพวกการถามตอบ Summarize ข้อความอะไรต่างๆนะครับ ก็คาดว่าตัวนี้ก็จะรองรับเกี่ยวกับระบบของ Google ที่เป็น Gemini ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้เกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ ในเรื่องของการช่วยในการ จัดการเกี่ยวกับเพลง การโทร การท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้คำสั่งเสียงในการถ่ายภาพได้เช่นเดียวกัน นี่ถือว่าเยอะนะครับในลูกเล่นของตัว เอ ไอ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการทำให้ดูนั้นเราจะทำแค่เฉพาะ ภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับ วิธีการก็คือเราก็ต้องหนึ่งนะครับ หาไปที่ตัวของ เอ ไอ Gallery นี้นะครับ ซึ่ง เอ ไอ Gallery ตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาจัดการนะครับ ภาพในจุดที่คุณแบบประมาณว่า เอ้ย ถ่ายมาปุ๊บแบบไม่ต้องการให้เห็นวัตถุหรือคนหรืออะไรพวกนี้เข้ามาเยอะเกินไป เช่นอันนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการกดแก้ไขนะครับ อย่างนี้ มันก็จะมีฟีเจอร์นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เป็นตัวลบ เอ ไอ ซึ่งสามารถที่จะกำหนดนะครับ ในพื้นที่ต่างๆได้นะครับ อาจจะเลือกเป็นในสภาพอื่นๆ เช่นตรงนี้นะครับ นี่ขอบๆนี้เลย บอกว่า เอ้ย ไม่เอาคนอย่างเงี้ย สามารถทำได้ไหม นี่ลบคนออกไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะจัดการแล้วก็กดเป็นตัวอย่างได้แบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า เอ ไอ ลบคนเนี่ยของ Infinix ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใด ก็เรียกว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่ครบเครื่องอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับการใช้งานในด้านของ เอ ไอ นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของตัวนี้ และสามารถที่จะกดบันทึกนะครับ พอเป็นบันทึกเนี่ย มันสามารถที่จะบันทึกเป็นภาพไฟล์ต้นฉบับเลยก็ได้ หรือว่าไม่ใช่ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการเซฟใหม่ก็ได้เช่นเดียวกัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของฟีเจอร์ เอ ไอ ที่เหลือก็เรียกว่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากสำหรับมือถือ
นอกจากนี้นะครับ มือถือรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือที่ใต้หน้าจอด้วย
สำหรับในฟีเจอร์กล้องนะครับของ Infinix HOT ห้าสิบ Pro Plus นะครับ ก็จะมาแบบจัดเต็มนะครับ โดยสามารถที่จะเลื่อนซูมนะครับ ซูมได้สูงสุดถึง สิบ เท่านะครับ แล้วก็ยังสามารถถ่ายภาพบุคคลดูเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตานะครับนะครับเปลี่ยนได้หมดเลย แล้วก็สามารถละลายหลังได้พร้อมกับมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆมีให้เยอะ พร้อมกับโหมดประสิทธิภาพในที่แสงน้อย แต่ถ้าดูเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะมีโหมด slow motion time lapse มีกล้องคู่นะครับ มีในเรื่องของวิดีโอสั้น แล้วก็โหมดของ เอ อาร์ ที่เปลี่ยนใบหน้าของเราได้นะครับ ก็เรียกว่าฟีเจอร์ของมันค่อนข้างครบ และมีโหมดเกี่ยวกับการถ่ายภาพยนตร์ซึ่งสามารถเลือกซีนต่างๆได้ตามที่เราต้องการแบบนี้ ส่วนวิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะปรับละลายหลังได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะเปิดระบบป้องกันภาพสั่นไหว โดยสามารถใส่ได้สูงสุดอยู่ที่ ทู เค สามสิบ frame rate เลยทีเดียว ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะเยอะ ส่วนการซูมนั้นก็เท่ากับภาพนิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของตัวกล้องหน้ากันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ลืมบอกไปว่าระบบ อี ไอ เอส นะครับ มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังด้วยนะครับ ช่วยทำให้ประสิทธิภาพของการถ่ายภาพที่เป็นแบบนิ่งๆนั้นนะดีขึ้น และที่สำคัญครับ หกสิบ frame rate ก็ยังถ่ายได้ แต่ระบบ โอ ไอ เอส จะไม่เปิดให้นะครับ
สำหรับในการซูมนะครับของ Infinix HOT ห้าสิบ Pro Plus นะครับ สามารถซูมได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ เท่านะครับ นี่เราลากเข้าไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ระยะ ห้า พอดีนะครับ แล้วก็ลากต่อไปจนถึงระยะสูงสุดนะครับ คือระยะที่ สิบ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ สำหรับกล้องหน้าของ Infinix HOT ห้าสิบ Pro Plus จะถ่ายได้ ทู เค นะครับ สามสิบ frame rate แล้วก็ยังถ่าย Full เอช ดี ได้นะครับ แถมมีตัว L ที่เป็นไฟนะครับ เป็นไฟแบบ Aura Lighting นะครับ ซึ่งขึ้นมาทำให้สามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้นั่น
ในด้านของขุมพลังนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ MediaTek Helio G หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็การ์ดจอคือ Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม สี่ สอง มาพร้อมกับแรมนะครับแปดกิกะไบต์ และมี วี แรม อีกแปดกิกะไบต์ ความจำในตัว สองร้อยห้าสิบหก กิก เพิ่มความจำได้ รองรับ สี่จุดห้า จี Wi-Fi เอ ซี Bluetooth จี พี เอส นะครับ และมีพอร์ต ยู เอส บี Type C ทางด้านล่างเพียงพอร์ตเดียว แบตเตอรี่มีขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จไฟสูงสุด สามสิบสาม วัตต์ครับ นอกจากนี้นะครับ รุ่นนี้ยังผ่านในเรื่องของการทดสอบนะครับ อย่างเข้มข้นทำให้สามารถที่จะรับรองประสิทธิภาพได้ถึง ห้า ปีจากทาง ที ยู วี Full เอ็น ซี นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่มือถือในระดับนี้จะมีให้คุณเลยครับ
เมื่อ ซี พี ยู ว่าแรงแล้วนะครับ กับขุมพลังตัวใหม่ครับ สำหรับคะแนนประสิทธิภาพนะครับ ก็เรามาเริ่มต้นจาก AnTuTu นะครับ AnTuTu เวอร์ชัน สิบจุดสามจุดหก นะครับ ของตัวนี้สามารถทดสอบ Infinix HOT ห้าสิบ Pro Plus อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นสามพันแปดร้อย สี่สิบสี่ คะแนน ทรี ดี Mark นะครับ ก็เป็นไปตามผลแบบนี้ Geekbench หก นะครับ เป็นตัวสุดท้ายที่เราทดลองก็คือ Single Core นะครับ เจ็ดร้อยสามสิบแปด แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ครับ สำหรับในตัวของเกม FreeFire นะครับ เวลาที่เรากดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเพิ่ม refresh rate นะครับ โดยสามารถที่จะแสดงผลได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่ปรับแต่งนะครับ ในเรื่องของการตอบสนองนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงกราฟิกนะครับ ที่สามารถเอาไประดับสูงได้นะครับ แล้วก็ความคมชัดลองปรับเป็นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของ refresh rate อะไรเงี้ยต่างๆที่สามารถที่จะทำได้ก็เรียกว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ก็เอาง่ายว่าการเล่น FreeFire นะครับ คุณเล่นกับมือถือเครื่องนี้รับรองว่ามีความสุขแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันแบบสั้นๆนะครับ อาจจะเล่นไม่จบนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า แบบไหนที่เหมาะกับการแสดงผลของเรานะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับจากภาพตัวนี้ที่การแสดงผลนะครับ ถือว่าเร็วอยู่นะครับ ดังนั้นในเรื่องของความเร็วของตัวเครื่องนะครับ ผมว่าไม่น่าเป็นปัญหาอะไรสำหรับในตัวของ มือถือรุ่นนี้ข้อที่ดูจากภาพนะครับ ก็เรียกว่า มือถือตัวนี้ก็ตอบสนองกับเรื่องของการเล่น FreeFire นะครับ เกมที่เรียกว่าเป็น อีกเกมหนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่าเอ้ยมันน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่า นอกจาก Infinix เป็นสปอนเซอร์แล้วนะครับ ก็ยังคงเรียกได้ว่ามือถือตัวนี้ ยังให้การตอบสนองไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการทำงานของเครื่องที่เรียกว่าดีอยู่นะครับ นี่ออกมาปุ๊บนี่ก็ยิงกันตายเลยทีเดียวนะครับแบบนี้
Mind the side effects. Seems like an emergency.
Roger.
What are you waiting for? To catch a bullet?
It's no good surrendering.
Leave it to Billy.
สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ในหน้าตั้งค่าตัวนี้นะครับ มีความแตกต่างจาก Infinix รุ่นอื่นๆนะครับ หนึ่ง มันสามารถที่จะบอกว่าปริมาณนั้นเหลือเท่าไหร่ และยังสามารถใช้ได้กี่ชั่วโมงนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังใช้งานได้อีก สี่ชั่วโมงสิบสองนาที ส่วนการใช้งานนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ จะดูโหมดในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ซึ่งมีสองแบบนะครับ ก็คือโหมดประหยัดพลังงานธรรมดาและโหมดประหยัดพลังงานพิเศษ ส่วนระบบการชาร์จนะครับ ก็สามารถเลือกในเรื่องของความเร็วว่าจะเป็นอัจฉริยะ หรือว่าจะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำก็คือจะเป็น slow charge สามารถเปิดระบบป้องกันการชาร์จผิดเวลาได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำบายพาสหมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าคุณต้องการเล่นเกมที่ประสิทธิภาพสูงนะครับ คุณสามารถบายพาสให้ข้ามในการชาร์จแบตเตอรี่ให้เข้ามาที่ตัวเครื่องได้ทันที เพื่อป้องกันไม่ให้แบตเตอรี่มันเสื่อมลงไปนั่นเอง ต่อมานะครับก็ยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของระบบป้องกันนะครับ เกิดความปลอดภัยในการชาร์จ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ชาร์จที่ชาร์จของเขานะครับ อาจจะต้องใช้ระบบป้องกันนั่นเองครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบพลังงานนั่นเอง ทีนี้เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนรอคอยกันนะครับ กับการใช้งานของเราว่าเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราก็ใช้งานทั่วไปปกติเลยครับ ก็จะมีนำทางมีเรื่องของ จี พี เอส มีเรื่องของสิ่งต่างๆมากมายนะครับ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus On Screen Time อยู่ที่ หก ชั่วโมง สิบเก้า นาที ถือว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ยาวนานมากนะครับ ก็มีเล่นเกม มีทำอะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นในเรื่องของการใช้งานผมคิดว่ารุ่นนี้ไม่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใดครับ พี ซี Mark นะครับของ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นะครับทำได้ที่ สิบ ชั่วโมง เก้า นาทีครับ สำหรับในเรื่องของที่ชาร์จนะครับ ก็อย่างที่บอกไปในสเปคนะครับว่ารองรับกำลังแค่ สามสิบสาม วัตต์เท่านั้น แต่ว่าเวลาที่เราเสียบชาร์จเนี่ยมันจะมีโหมดนะครับ ซึ่งสามารถจะเลือกเป็น หนึ่ง นะครับ เป็นอุณหภูมิต่ำ smart แล้วก็ชาร์จไฟเร็ว พอชาร์จไฟเร็วเนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการชาร์จนั้นสั้นลงนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับ ตอนนี้เราแล้วลองเสียบตัวของโวลต์มิเตอร์ดูนะครับ ในโหมดของ smart นั้นจะอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ แต่พอเป็นปรับเป็นแบบโหมดเร็วนะครับ ไฟมันก็จะ ไหลเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ หรือมากกว่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพ ในการใช้งานของเรานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอุณหภูมิต่ำเนี่ย พูดเลยครับ ความเร็วตกร่วงทันที เนี่ยร่วงปื๊ดเดี๋ยวประมาณช่วง สิบหก สิบห้า เลยนะครับ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีรุ่น ห้าสิบ ไอ นะครับที่มีราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า แต่ได้หน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เรียกว่าสเปคโหดมาก ลองมานะครับรุ่น ห้าสิบ ธรรมดานะครับ ก็บางแต่ว่าสเปคดีนะครับ แล้วก็ได้ความจำเยอะราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับสีสีให้เลือกนะครับ แล้วก็รุ่น Pro นะครับสำหรับคนที่คิดว่าอยากได้ความคุ้มค่าครับ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หลายคนก็คงสงสัยว่าแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่น Pro Plus นั้นอะความแตกต่างกัน หนึ่งพัน บาทนั้นก็ หนึ่ง ความบาง สอง ในเรื่องของตัวระบบของชิปนะครับที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่ที่เหลือนั้นพูดเลยครับว่า Pro Plus กินขาดกว่าในเรื่องของความบางและความแรงครับ นอกจากนี้นะครับสำหรับคนที่ซื้อรุ่น Pro Plus นะครับก็จะได้รับ gift set ในราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับและยังมีสิทธิ์ลุ้นเกี่ยวกับไอเทมของ FreeFire มูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทด้วยเช่นเดียวกันครับ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราให้มือถือของเรานะครับไปโดนน้ำมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ ก็สามารถที่จะ เนี่ยยังคงรูปธรรมดาได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอย่างใด เท่ากับว่ามันสามารถที่จะโดนฝนได้ประมาณหนึ่งนะครับ Infinix ตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่า
ออกมาเพื่อเป็นการตอบโจทย์กับคนที่ต้องการมือถือที่บางเบาเล่นเกมได้สเปคดีๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้นั้นก็มีแรมมาให้แบบสูงสุดอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกด้วยกัน ก็เรียกได้ว่ามือถือตัวนี้กับราคาเปิดตัวนะครับ ยังไม่รวมส่วนลดนะ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมได้บอกโปรโมชั่นไปก่อนหน้านี้แล้ว ใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปจับจองกันตามเวลาดังกล่าวนะครับ เพราะว่าคุณจะได้ดีลดีที่สุด แล้วก็ เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่สุดและ
และสีสันของมือถือรุ่นนี้มีทั้งหมด สาม สีนะครับ มันคือ Titanium Grey Sleek Black แล้วก็ Dreamy Purple ครับก็เรียกได้ว่าทั้ง สาม สีสวยไม่ต่างกันนั่นเองครับ
ใจและอยากได้มือถือดีๆสักเครื่องหนึ่งงบประมาณไม่แพงรุ่นนี้โอเค ผมให้ผ่านแน่นอนครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash bigglive เช่นเคยครับ